เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับหน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ทำงาน เกิดจากรีเลย์เสียนะครับผมขาด สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเปิดแอร์แล้วมีแต่ลมนะครับผมไม่มีแอร์กับเจ้า Vios ปี สองพันสิบสาม เนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมาหาสาเหตุว่าเกิดจากปัญหาที่ตรงไหนกันแน่นะครับผม ที่เราเปิดแอร์มาแล้วมีแต่ลมไม่มีแอร์นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมที่เราจะต้องหาสาเหตุ เราสตาร์ทเครื่องมานะครับผม แล้วก็เปิดระบบแอร์เลย แล้วเราก็ดูที่พัดลมที่เป่าแผงคอยล์ร้อนก่อนเลยนะครับผมว่าทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยนะครับ พัดลมคอยล์ร้อนทำงานนะครับผม แสดงว่าคอยล์ร้อนปกตินะครับผม แล้วเพื่อนๆมาดูที่ หน้าคลัตช์คอมแอร์ เขาจะไม่หมุนไม่จับ อันนี้เปิดแอร์อยู่นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมที่แอร์ไม่เย็นเกิดจากหน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่จับ พอเราเปิดเครื่องแล้วเปิดแอร์ขึ้นมาพบว่าหน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่จับ เราก็ต้องมาไล่เช็คว่าสาเหตุใดที่ทำให้หน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่จับนะครับผม สาเหตุแรกคือว่าเราต้องเช็คที่น้ำยาที่ท่อ เราเปิดจุกขึ้นมาแล้วจะมีลูกศรกด อันนี้จะเป็นตัว H นะครับผม คือมาทางแผงคอยล์ร้อน ตัว L จะไปพวกแผงคอยล์เย็นนะครับผม เนี่ยนะครับผม เราก็ทำการคลายตัวฝาปิด จิ้มเข้าไปนิดเดียวนะครับผม ดูว่าให้น้ำยา เนี่ยแค่นี้ อย่าไปกดเยอะนะครับผม กดแค่นิดเดียวพอ เนี่ยแสดงว่ายังมีน้ำยาอยู่ในระบบนะครับผม ถ้ามีน้ำยาอยู่ก็แสดงว่าไม่เกิดการรั่ว ในระบบคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น และพวกตามข้อต่อต่างๆ และจุดที่สองนะครับผม คือว่า พอเราเปิดแอร์ปั๊บอ่ะ ถ้าพัดลมคอยล์ร้อนทำงานแสดงว่าแผงคอยล์ร้อนปกตินะครับผม แล้วก็ตัว ใบพัดเขาทำงานปกติ สองแล้วนะครับผม เพราะพวกสิ่งเหล่านี้นะครับผม พวกน้ำยาแอร์ แล้วก็พวกพัดลม ถ้าไม่ทำงาน น้ำยาแอร์ไม่มี พวกสิ่งเหล่านี้นะครับผม จะส่งผลทำให้หน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ทำงานนะครับผม เราต้องรู้จุดนี้ก่อน นี้เราก็ต้องมาไล่อีกจุดหนึ่งนะครับผม เกี่ยวกับระบบไฟ เพราะตรงจุดเนี้ยนะครับผม มันจะเป็นจุดแยกได้ สองอย่าง มันจะเป็นที่กล่องก็ได้ เป็นที่ตัวรีเลย์ก็ได้นะครับผม นี้อยากจะให้เพื่อนๆเช็คที่ตัวรีเลย์ก่อนนะครับผม วิธีเช็คที่รีเลย์ เขาจะอยู่ตรงห้องเครื่อง อันนี้จะเป็นตัวที่ฝาเขาก็จะมีบอกนะครับผม แฟน ตัวนี้นะครับผมสีฟ้าตัวนี้ แฟนหนึ่งก็คือพัดลมหนึ่ง พัดลมหนึ่งคืออะไรนะครับผมก็คือพัดลมที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดระบบแอร์ขึ้นมาพัดลมที่อยู่หน้าเครื่องที่เป่าแผงคอยล์ร้อนเนี่ยครับผมเขาก็จะทำงานเลยพร้อมกับตัว หน้าคลัตช์คอมแอร์ก็จะหมุนจะทำงานพร้อมกันนะครับผมแล้วก็ ตัวถัดมานะครับผมสีม่วง จะเป็นเกี่ยวกับสตาร์ทนะครับผมตัวนี้ตัวย่อเขาจะเป็น เอส ที เนี่ยนะครับผมตัวย่อของเขาจะเป็น เอส ที ตัวนี้นะครับผมสีเทาจะเกี่ยวกับหน้าคลัตช์คอมแอร์ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าหน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ทำงานเราก็มาตรวจเช็คที่รีเลย์ก่อนได้นะครับผมตัวนี้เสียนะครับผมรีเลย์ตัวนี้เสียหน้าที่ของรีเลย์ก็คือว่าตัดต่อให้ทำงานนะครับผมแบบเหมือนสวิตช์ปิดเปิดอะแต่จะสั่งงานมาโดยกล่องควบคุมนะครับผมตัวนั้นจะอยู่ในห้องคนขับนะครับผมอยู่ใต้ตู้คอยล์เย็นตัวสีเทานี่เขาจะมีภาษาอังกฤษย่อนะครับผมจะเขียนย่อว่าแค่ เอ็ม จี เนี่ยนะครับผมจะมีอักษรย่อ เอ็ม จี เอ็ม จี เนี่ยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสั่งตัวให้หน้าคลัตช์คอมแอร์ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับผมและตัวที่สี่จะเป็นรีเลย์ของแต่นะครับผมแต่ที่อยู่หน้ารถทีนี้พอเวลาเราจะเช็คนะครับผมว่ามันขาดหรือไม่ขาดนะครับผมเราสามารถเอาตัวของแต่นะครับผมเอามาสลับกับหน้าคลัตช์คอมแอร์เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วจะสลับให้ดูนะครับผมอันนี้จำไว้เลยนะครับผมคือหน้าคลัตช์คอมแอร์รีเลย์ ต้องค่อยๆงัดขึ้น มันไม่มีไม่เอาคีมมา ถ้ามันดึงลงกงมันก็ออกเลยนะครับผม รีเลย์ก็มีขายใน Shopee นะครับผมเป็นมือสองก็ตัวสามสิบกว่าบาทสี่สิบกว่าบาทนะครับผม จะลองมา test ดูนะครับ เสียบไปมันต้องดังแต๊กพอดังแต๊กนี่แสดงว่าเออหน้าคลัตช์คอมแอร์ทำงานนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยนะครับผมหน้าคลัตช์คอมแอร์จับแล้ว เนี่ยนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับผม เนี่ยหน้าคลัตช์คอมแอร์จับนะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวเก่าให้ดูนะครับผมว่ามันไม่ติด มันต้องใช้สองมืออืมนี่ ถอดออกแล้วนะครับผม แล้วใส่ตัว ของเก่านะครับ รอยบากอยู่ข้างบน เนี่ยนะครับผม นี่กดกดลงไปแล้วนะครับเขาไม่ทำงาน นี่เพื่อนๆดูนะครับผม เห็นไหมครับหน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ทำงานเกิดจากรีเลย์เสียนะครับผมขาด ขอแนะนำถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงที่รีเลย์ไม่ว่าจะขาดหรือว่าเสียเนื่องจากอะไรเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัวหน้าคลัตช์คอมแอร์ทำให้รีเลย์เสียเราควรที่จะเปลี่ยนตัวหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับผมไม่ควรที่จะมาเปลี่ยนตัวรีเลย์เพียงอย่างเดียวนะครับผมไม่งั้นปัญหาจะไม่จบนะครับผมขั้นตอนในการติดตั้งเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ใหม่นะครับผม หน้าคลัตช์คอมแอร์แบบนี้นะครับผม กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะเป็นของเดนโซ่นะครับผมเนี่ย หน้าคลัตช์คอมแอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะลูกปืนจะเหมือนกับที่ติดมากับรถ ชุดลูกปืน เนี่ยนะครับผม ตัวคลัตช์ก็มีจะมีแค่นี้เองนะครับผมแต่ถ้าเป็นของคูเกียร์เป็นของเดนโซ่เหมือนกันนะครับผมราคาจะ drop ลงมาอีกหน่อยแล้วอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับผมแล้วก็ต้องมีตัวดูดนะครับผมตัวดูด และคีมถ่างคีมถ่างแหวน และไขควงนะครับผม แล้วก็ใช้บล็อกลูกบล็อกเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่นะครับผม แล้วก็แกนยาว และอย่าลืมแหวนเบอร์สิบสี่ กับ ปากแจเบอร์สิบ สิบสองนะครับผม อันนี้จะใช้ตอนที่ดึงสายพานกับคลายสายพานนะครับผมก่อนที่เราจะขึ้นแม่แรงนะครับผมเพื่อที่จะถอดล้อเราคลายนัดล้อไว้ก่อนนะครับผมคลายไว้หน่อยก่อนแล้วก็มาขึ้นแม่แรงอันนี้จุดแม่แรงก็จะมีง่ามอยู่เราให้ง่ามของแม่แรงเข้าไปในในร่องอย่างนี้นะครับผมแล้วก็หาตัวสามขาค้ำ safety กันไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับผมเอาซุ้มล้อออกนะครับเนี่ยครับผมเราคลายน็อตให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอาล้อออกเพื่อความปลอดภัยนะครับผมจะมีตรงนี้ตัวหนึ่งเอามาคลายตัวนี้ด้วย คลายอันนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาล้อออก เนี่ยนะครับผมเราต้องถอดชิ้นนี้ออกนะครับ จะมีน็อตล็อกอยู่ข้างใต้ เนี่ยนะครับผมดูตำแหน่งดีๆนะครับผม อันนี้ตรงล้อ เข้ามาจะอยู่ข้างใต้อยู่สองตัว เนี่ยนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผม ผมถอดออกไปก่อนแล้วต้องคลายตัวนี้ออกมันก็จะหลุดเนี่ยนะครับผม แล้วก็มาคลายตัวเบอร์สิบตัวนี้เวลาถอดน็อตเบอร์สิบตัวเนี้ยมันจะคลายตาม ตัวจานหน้าจานคลัตช์เนี่ยนะครับผมเนี่ย เราหา เนี่ยนะครับผมด้ามบล็อกก็ได้หรือว่าไม้ก็ได้ ขัดไว้กับพื้น ขัดไว้กับพื้นกับตรงหัวหัวเนี่ยนะครับผม หัวหมุด อันนี้เราจะคลายหมุนทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับผม แต่ว่าอันเนี้ยให้ขัดกับพื้นแบบนี้ ให้ขัดไว้กับพื้น เนี่ยนะครับผมเราขัดไว้อย่างนี้มันจะคลายง่ายเราไม่ต้องใช้บล็อกลมก็ได้นะครับผม แล้วเราก็คลายเนี่ย เราหมุนมาคลายทวนเข็มเนี่ยมันก็จะออกแล้วนะครับผม พอเวลาเราสมมุติจะใส่เข้านะครับผมเนี่ยขัดช่วงนี้ไว้เราก็จะอัดได้เอาสายพานออกเราควรจะ mark ไว้ก่อนนะครับผมเวลาที่เราใส่คืนอ่ะมันจะได้อยู่ในร่องเก่าเพราะถ้าเกิดว่าเราใส่กลับข้างอ่ะมันจะไม่ค่อยดีครับผมเคยตั้งสายพานมาแล้วเราก็เอา mark รอย mark อันเก่าเป็นเกณฑ์นะครับผมอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนสายพานไปเรา mark ไว้ก่อนแล้วก็คลายน็อตแบบเก่านะครับผมคลายน็อตเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่ดันไดชาร์จนี่เข้าไปข้างในนะครับผมแล้วเราก็เอาสายพานออกก็ไปถอดหน้าคลัตช์คอมแอร์ต่อนะครับผม เนี่ยนะครับเพื่อนๆพอเวลาเราคลายน็อตตัวเบอร์สิบนี่แล้วนะครับผมเราก็ดึงตัวหน้าคลัตช์ออกได้เลยนะครับผมขยับขยับออกดูก่อน เนี่ยนะครับผมเอาไขควงปากแบน งัดใต้ข้างใต้ของเขาเนี่ยนะครับผมเพราะเขาแยกเป็นคนละชิ้นอันนี้ถอดสายพานแล้วนะครับผม ถ้าไม่ออกเราต้องใช้โซเล็กนะครับผม บางทีมันเป็นสนิมมันจะออกยากนะครับผม ต้องหาน้ำยาอเนกประสงค์นะครับผมฉีดเข้าไปเลย ทิ้งไว้สักพัก โอกาสหน้าคลัตช์คอมแอร์เสีย เป็นได้สูงเลยนะครับผม ปกติแล้วเขาไม่จะไม่ฝืดขนาดนี้นะครับผมอันนี้งัดตั้งนานแล้วไม่ออกเลยเพราะว่ามันไม่ให้ตัวเลยนะครับผมมันไม่ขยับเลยโดยปกติแล้วเขาจะวิ่งเข้าวิ่งออกได้นะครับผมหน้าคลัตช์คอมแอร์ อันเนี้ย มันติดแข็งเลย ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับผมเพราะหน้าคลัตช์คอมแอร์มันตายอ่ะเนี่ยนะครับเพื่อนๆออกแล้วขยับขยับขยับเนี่ยออกแล้วต้องฉีดโซเล็กนะครับผมคือว่ามันเป็นสนิมมันจะออกยากเนี่ยออกแล้วนะครับผมต้องเอาเหล็กงัดเหล็กงัดยางนี่ก็ได้นะครับผมสอดเข้าไปช่วงเนี้ยถ้ามันไม่ออกอ่ะ แล้วเราก็ฉีดโซเล็กแล้วขยับขยับเนี่ยมันจะออก แล้วมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่สามตัวนะครับผม ไอ้แหวนเนี่ยจะมีแหวนอยู่สามตัวนะครับ เนี่ยนะครับผมสนิมที่หน้าคลัตช์คอมแอร์อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รีเลย์เสียได้นะครับผม โอกาสเป็นได้สูงนะครับผมก็คือว่าหน้าคลัตช์คอมแอร์มันไม่ไม่ไปจับไงที่เขาไม่จับนี่คือว่ามันเป็นสนิมมันตะคล้ายๆมันตายมันจับเข้าไปไม่ไหวนะครับผม มันก็เลยฟรีตลอดมันเลยไม่จับพอไม่จับแล้วน้ำยาทำให้ไม่เดินน้ำยาแอร์ไม่เดินนะครับผม จะทำให้แอร์ไม่เย็นแล้วมันจะมีแหวนอยู่สามตัวนะครับผม แหวนรอง ที่ผมหยิบมาอย่างนี้นะมันจะมีไซส์ไม่เท่ากัน แหวนนี่ระวังหายนะครับผม เราจำไว้ก่อนเลย มันจะมีหนากว่าเขาเพื่อนเลยนะครับผมอยู่ตัว อยู่ติดกับตัวจานคาร์ดตัวแผ่นเนี้ยอยู่ในลักษณะนี้นะ แล้วก็ตัวบางอยู่ตรงกลางแล้วก็ตัวหนาอีกหน่อยจะอยู่อยู่ติดกับตัว ตัวคาร์ด อยู่ในลักษณะนี้เลยเราใส่ไปในลักษณะนี้ หนาบางหนาเอากิ๊บล็อกออกก่อนนะครับจะมีกิ๊บล็อกอยู่ เราใส่ไปรูหนึ่งก่อนแล้วก็อีกรูหนึ่งใส่ กดไว้ให้ลงรูแล้วก็บีบทางออกหรือง่ายนะครับผมแต่ประกอบประกอบเราต้องประกอบให้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะหลุด เนี่ยกิ๊บล็อกก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ถ้าเกิดว่าดึงออกนะครับผม เราทุดมูเล่นี้ออกก่อนนะครับ แต่น่าจะออกยาก ต้องใช้ตัวดูดนะครับผม ดูทรงแล้วก่อนที่เราจะใช้ตัวดูดดูดออกนะครับผม กลัวเกลียวน็อตมันจะเสีย เราต้องหาน็อตใส่ไว้ก่อนก็ได้นะครับผม อันนี้เขาฝืดขนาดตัวนอกขนาดนั้นเลยนะครับผมมันยังไม่ออกเลย เราน็อตใส่ไปก่อน น็อตที่ล็อกจานคาร์ดไว้นะครับผมแล้วใช้ตัวดูดเราเกี่ยวไว้ได้ขานึงก่อนแล้วอย่าลืมใส่หัวน็อตไว้นะครับผมการเกลียวก็เสียนะครับผมมันเป็นเกลียวใน ไอตัวแกน จานคาร์ดเนี่ยครับผมเนี่ยเราเอามือหมุน เนี่ยออกแล้วนะครับผม แต่เราเกี่ยวไว้ใช้แค่สองขาพอนะครับผมอันนี้ของผมอ่ะมันเป็นตัวดูดสามขาแต่ผมจะเอามาใส่แค่สองขาก็ได้นะครับผมใส่ขาตรงข้าม พอมันตึงแล้วเราก็ใช้ประแจไขก็ได้ ก็จะหลุดแล้วเนี่ย เนี่ยหลุดแล้วนะครับผมเอามือจับไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวร่วงมาหมด แล้วเราก็เอากิ๊บล็อกออกอีกตัวนึงนะครับผมตัวนี้ จะมีกิ๊บล็อกอยู่อีก อืมหลุดแล้วนะครับผม ต้องใส่ได้สองหัว กิ๊บมันจะต่างกันนะครับผม กิ๊บตัวนี้อยู่ตัวใน เห็นรอยขาวไหมครับผมเราก็อย่าไปใส่ผิดข้างนะครับผมอันนี้มุมเขาจะโค้งเขาจะโค้งอยู่ข้างนอกนะครับผมเมื่อกี้ถอดมาแล้วในลักษณะนี้ โค้งต้องอยู่ข้างนอกนะครับผมอันนี้มันฟั่ม เราต้องใส่ให้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็มาเอาตัวนี้ออกนะครับผม ตัวจานไฟ ขยับออกแล้วนะครับผมเนี่ยขยับแค่นี้เอง ดูตำแหน่งด้วยนะครับผม ตำแหน่งที่เขาล็อกเนี่ย เพื่อนๆเห็นตูดนี่ใช่ไหมครับผม เขาจะมีแกนอยู่ เนี่ยเขาใส่ไว้ในรูนี้ แล้วก็ถอดชุดชุดนี้อีกชุดนึงนะครับผมไอ้สกรูน็อตตัวเนี้ยที่มันเป็นแฉกเนี่ย มันจะเอาออกยากนะครับผม เนี่ยนะครับผมตัวที่ติดกับสายกาว ของตัว แผ่นคาร์ดคอมแอร์เนี่ยนะครับผมถ้าเวลาเราเอาไม่ออกนะครับผมเพราะว่ามันจะไขออกยากสกัดอีกข้างหนึ่งนะครับผมใช้ไขควงปากแบนน่ะสกัดข้างเนี้ย เนี่ยนะครับผมตอกให้ดันไปข้างนู้นนะครับผมเอาจิกไว้มุมหนึ่งอ่ะ จะตอกดันให้ไปข้างนู้นอันนี้คลายแล้วนะครับผมแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนเป็นน็อตแบบไขก็ได้นะครับผมไขควงอ่ะทิ่มไปให้มันพับ แล้วดันเหล็กขึ้นเนี่ยสองข้าง เนี่ยหลุดแล้วนะครับเราก็ใส่ของใหม่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไว้ตรงรูแล้วกดกดลงไปเลย เนี่ยให้มันตรงรู กดเนี่ย แค่นี้นะครับผมแล้วสายกาวก็จะอยู่ตรงนี้ เราดูให้รอยรอยที่เขาเป็นตุ่มเนี่ยนะครับผม ให้เข้ากับตัวร่องนี้ มันจะเข้าตำแหน่งของเขาพอดี สายขึ้นข้างบนไว้ เนี่ยนะครับผมเราต้องให้ล็อกมันลงล็อกพอดีมันจะแน่นเนี่ยมันจะเราจับโยกดูมันจะไม่ไปไหนมันจะอยู่กับที่ เวลาใส่คลิปล็อกนะครับผม เนี่ยนะครับผม ด้านที่ออกนูนๆอยู่ด้านนอก ด้านเรียบอยู่ด้านใน เราก็ใส่ไปเลยนะครับผม หามุมให้มันถนัดถนัดนะครับผม แล้วหนีบเราใช้ไขควงก็ได้ ไขควงกด นิ้วเราเข้าไปไม่ได้ หนีบไว้แล้วไขควงกด กดตัวท้ายเนี่ยนะครับผม ไฟก็ส่องไม่เห็นเลย เนี่ยนะครับผมมันก็จะลงแล้ว แล้วไขควงดันอีกทีหนึ่ง นี่พอลงแล้วมันต้องดังกึกอย่างนี้นะครับผม อันนี้แสดงว่าลง เมื่อกี้มันติดขอบบ่า ยังไม่ลงนะครับผมถ้าลงแล้วอ่ะเนี่ยมันจะแน่นสนิทเลยเนี่ยจะไม่คอน เนี่ยนะครับผมแสดงว่าเขาลงแล้ว ลงร่องแล้วนะครับมันจะเอาออกยากถ้ามันเป็นแฉกแนะนำให้เปลี่ยนน็อตไปเลยนะครับผมเอาแบบไขก็ได้นะครับผมแล้วเน้นที่เกลียวเราก็วัดดูให้มันเท่ากันเอาคีมล็อกจับแล้วเอาเลื่อยๆจับอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็เอาเลื่อยเหล็กเลื่อยนะครับผม มันจะใช้ได้เนี่ย เราวัดขนาดให้มันเท่ากันแล้วเอาหัวน็อตใส่ไว้แล้วเราก็ตัดเลยพอตัดแล้วเราก็หาตะไบแทงหน่อยนะครับผมก็จะมีแง่งอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราเกี่ยวเอาสายทับไว้ทับไว้แบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปเลยแล้วเอาสายกาวขึ้นไว้ข้างบนเนี่ยนะครับผมสายกาวขึ้นไว้ข้างบนเพื่อที่มาติดตรงนี้นะครับผม แล้วหาอีแปะรองไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็กดสายกาวไปเลยนะครับผมมันตัวยึดสายกาวอันนี้ของผมใช้หกเหลี่ยม ถ้าเป็นน็อตสแตนเลสยิ่งดีนะครับผมแล้วเน้นที่เกลียวให้มันเท่ากันแล้วก็ความยาวให้มันเท่ากันเนี่ยมันจะแน่นกว่าทีนี้เราก็จะใส่มูเล่นะครับผมเอาจาระบีทาตัวแกนกลางก่อนนะครับผม ทาสักหน่อยหนึ่ง ถอดน็อตตัวนี้ออกด้วยนะครับผม อย่าลืมเบอร์สิบพอเวลาเราเอาดูดออกอะใส่น็อตไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะกันตัวเกลียวนี้เสียนะครับผมเพราะว่าตัวดูดมันจะไปกดตัวกลางเนี่ยจะทำให้เกลียวเสียนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมอันนี้ใส่สายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมทาจาระบีหน่อยนะครับผมอย่าให้เปิดพวกแผ่นคาร์ดนี่นะครับผม หน้าสัมผัสของคาร์ดเนี่ยพอใส่แล้วเราก็ใส่กิ๊บล็อกเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผม เอาด้านนูนอยู่ด้านบนนะครับผม อันนี้ด้านเรียบด้านแบนด้านแบนน่ะให้อยู่ด้านล่าง ด้านนูนหงายขึ้นอย่างนี้นะครับผม ใส่ไว้ในรูเนี่ย เอามือช่วย กดตั้งหลักให้ดีก่อนนะครับผมให้มันเสมอเสมอ คีมผมมันเล็กคีมทางเนี่ย ให้มันเข้าไปก่อนข้างหนึ่งก็ได้มันลงไปแล้วนะครับผมข้างหนึ่ง อืม ได้แล้วเสร็จเรา เนี่ยนะครับผม มันก็ได้แล้วลงล็อกแล้ว ถ้าเราหนีบแล้วเราหมุนอยู่ในล็อกมันวิ่งอยู่อย่างนี้ได้แสดงว่ามันอยู่ลงล็อกแล้วนะครับผม ถ้าไม่แน่ใจเราก็เอา ไขควงกดดูอีกทีนะครับผม อันนี้เข้าที่แล้วนะครับเช็ดหน้าสัมผัสหน่อยนะครับผม เผื่อมันโดนพวกคราบจาระบีเดี๋ยวมันจะลื่น เพราะพวกแผ่นคาร์ดนี่มันโดนพวกน้ำมันพวกจาระบีไม่ได้นะครับผมมันจะลื่นใส่แหวนนะครับหนาสุดอยู่ด้านนอกนะครับผม แล้วตัวบางอยู่ตรงกลางแล้วถ้า หนามขึ้นมาอีกหน่อยจะอยู่ตัวในนะครับผมลงไปในก่อนในรูตัวหนาสุดนะครับผมแล้วก็ลองลงมาตัวบางอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวที่ ออกหนา หนาใกล้เคียงกับตัวแรกเนี่ยครับผมเรียงแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม ให้มันอยู่ในรูแบบนี้นะครับแหวนใช้สามอันนะครับผมขนาดจะพอดีกับมาตรฐานของเขาอะ สวมลงไปเลยนะครับผม พยายามแหงนๆหน่อยนะครับผม เนี่ยมันจะลงพอดีของเขาแล้วก็ใส่น็อตก็จบแล้วนะครับผมพอปลั๊กไฟก็เสียบไปแล้วนะครับผมใส่น็อตตัวนี้ แล้วอย่าลืมหาอะไรค้ำไว้อย่างนี้นะครับผมเราไขล็อกหมุนทวนตามเข็มนาฬิกานะครับผม เดี๋ยวต้องลองเทสดูนะครับผม ไม่รู้เหมือนกัน ว่า จะหายหรือไม่นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ พอแล้วครับแน่นขนาดนี้ เดี๋ยวก็ใส่สายพานเลยนะครับผม เราเอาคล้องเข้าไปให้ครบสามลูก คล้องที่ลูกในก่อนนะครับผม ลูกในสุด ให้ลูกกลางมันเข้าร่องก่อนนะครับผม แต่จับตัวนี้ไว้อย่าให้มันวิ่ง แล้วก็งอสายพานเลย คล้องลูกกลางก่อน อืมนี่นี่นี่นะครับผม เข้าลูกกลางแล้ว เข้าลูกกลางแล้วนะครับผม เราก็มาให้ตรงลูกล่างเนี่ย ดึงให้มันงองอแล้วก็คล้อง เอาหลังสายพานคล้องลูกกลางไว้ เนี่ยเข้าแล้วนะครับผมแล้วเอามือจับตรงนี้ไว้ จับกดไว้อะ แล้วก็งอสายพานให้เกี่ยวกับลูกกลางไว้เป็นหลังหลังสายพานแล้วก็มาใส่ลูกลูกล่างอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้เข้าที่แล้วนะครับเนี่ยครับผมเราก็เตรียมพอเราจะดึงสายพานเตรียมเบอร์แหวน ปักตายก็ได้นะครับผมเบอร์สิบสองเตรียมล็อกตัวนี้ไว้เลยนะครับผมเราหมุนมานิดนึงก็ได้แล้วเอาหัวช่วงหัวของบล็อกเนี่ยนะครับผม ต้องดูสายพานด้วยนะครับผมอย่าให้สายพานมันหลุด เนี่ยแหย่เข้าไปในร่องเนี่ยนะครับผมมันจะพอดีเลยเนี่ย อืมเดี๋ยวเฟือเลยนะครับผมถ้าใส่ช่วงหัวลงไปอ่ะ เนี่ยมันจะงัดมาถึงรอย mark แล้วเราก็ล็อกเลย ใช้แหวนล็อกไปก่อนนะครับผม เพราะมันต้องงัดมือหนึ่งแล้วก็ล็อกมือหนึ่งแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับผม เราก็ใช้บล็อกล็อกอีกทีหนึ่ง ใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะครับผม ใช้แหวนเบอร์สิบสี่ขันล็อกเลยนะครับผม ขันล็อกไปก่อนใช้แหวนมันจะขันล็อกไปก่อน แล้วกดลง ช่วงที่เรากดระวังแขนมันจะไปคูดกับตัวอย่างนี้นะครับผมตัวขอบเหล็กอะ ที่เป็นเหล็กแบบเนี้ย เราเราระวังแขนจะไปคูดนะครับผมเพราะว่าขณะที่เรากดลงอะช่วงที่เรากดเนี่ยครับผมมันจะ คูด ใช้บล็อกล็อกอีกทีใส่บล็อกให้สนิทนะครับผมลูกบล็อก เวลาไขจับลูกบล็อกไปด้วย เนี่ยนะครับผม ใส่ลูกบล็อกให้สนิทนะครับผมแทกไปสองสามทีพอแล้ว เนี่ยขนาดนี้พอแล้วนะครับผมแน่นแล้ว พอเราติดตั้งเสร็จแล้วเราต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะบางทีมันจะไปสีกับมูเล่สายไฟคอยนะครับผมเราต้องเก็บให้สนิทนะครับผมเขาจะมีตัวเนี่ยตัวครอบเนี่ยเราครอบเข้าไปกับสายไฟเลย เนี่ยนะครับผมเขาจะมีแง่งอยู่ เราเก็บให้สนิทแบบนี้นะครับผม เรามาสำรวจดูอะ ว่ามันสีกับตัวมูเล่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะลองเปิดแอร์ให้ดูนะครับผมว่าระบบแอร์ที่สมบูรณ์จะทำงานเป็นแบบไหนนะครับผม เนี่ยนะครับผม ถ้าระบบแอร์ที่สมบูรณ์นะครับผมเขาจะตัดเร็ว เพราะทำทำความเย็นได้เร็วนะครับผมเขาจะตัดเร็วแล้วก็จะตัดพร้อมกันนะครับผมกับพัดลมที่อยู่หน้าเครื่องเนี่ยครับผมพัดลมที่เป่าแผงคอยล์ร้อนดูที่ท่อนะครับผมเป็นน้ำเนี่ยเปิดยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับผม เป็นน้ำแล้วแล้วก็ตัดแล้วเขาจะมีการตัดต่ออย่างนี้ตลอดเวลานะครับผม อันนี้ผมตั้งไว้ยี่สิบห้าองศานะครับ เนี่ยเขาจะตัดเร็ว แต่ถ้าแอร์เย็นน้อยนะครับผมมันจะเกี่ยวกับอะไรมั่งนะครับผมเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับผมระบบแอร์ที่สมบูรณ์จริงๆนะครับผมพอเวลามันทำงานจะมีการตัดต่อที่เร็วพัดลมที่เป่าแผงคอยล์ร้อนกับหน้าคลัตช์คอมแอร์จะตัดพร้อมกันนะครับผมจะมีการตัดต่อที่เร็วเพราะอุณหภูมิเขาได้เร็วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าแอร์เย็นน้อยกับแอร์เปิดมาไม่มีแอร์มีแต่ลมสาเหตุมันจะแตกต่างกันนะครับผม แนวทางที่จะตรวจเช็คเกี่ยวกับแอร์เย็นน้อยนะครับผมก็จะมีพวกแรงดันของน้ำยาหรือว่าน้ำยาน้อยเนี่ยนะครับผมแล้วก็สายพาน ยืดหย่อน แล้วก็หน้าคลัตช์คอมแอร์ หน้าคลัตช์คอมแอร์สึก ระบบหม้อน้ำที่ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ตัวแผงคอยล์ร้อนอุดตันนะครับผมและที่สำคัญก็คือ แบตเตอรี่นะครับผมที่เวลาเราเปลี่ยนแบตใหม่แล้วไม่ไม่ได้พ่วงแบตนะครับผมก็จะทำให้กล่อง อี ซี ยู จำค่าเดิมไม่ได้นะครับผม จะทำให้แอร์เย็นน้อยอันนี้ได้ทำคลิปไว้อยู่นะครับผม เกี่ยวกับแบตเตอรี่ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ตรวจเช็คนะครับผมก็จะมีประมาณขนาดนี้นะครับผมอันนี้ก็ซ่อมแซมแก้ไขเป็นครั้งแรกนะครับผมถ้าเกิดข้อผิดพลาดแต่ประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมไม่ได้เป็นช่างอะไรนะครับผมคือว่าก็เป็นผู้ใช้รถเหมือนกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ